อ่ะ สวัสดีครับเดี๋ยวมาเจอกันน้องโอพี่ เดี๋ยวนี้น้องโอจะพามาดูรถรีโวปี 2019 นะพี่นะโฟวินหัวเดี่ยวโฟวิน ฮิตจังเลยตัวนี้นะ เดี๋ยวพามาดูสีรอบคันก่อน สีสันสวยงามพี่ เดิมบางนางบวชเพราะน็อตไม่ขยับแน่นอน รถใหม่ขนาดนี้น็อตขยับไม่เอาแล้วไม่ซื้อ นี่เลือกมือสองต้องเลือกที่มันคุ้มๆครับพี่นะ นี่ ดูดิ บันไดข้างมีผมเบิกมา 4,000 กว่าบาท กันชนท้ายมี จากเจ้าของเดิมเหล็กหนาๆเลย ไม่ต้องห่วง ดอกยางปี 2021 นะพี่นะ ยางเป็นแม็กซีดอะไรอะ อะไรสักอย่างผมอ่านไม่ออกนะ <laughs> นี่ 2.8 ครับพี่นะ ยก 2 นิ้วคันนี้ หล่อเลยแหละ นี่ผมขับไปเที่ยวทะเลมาแล้วคันนี้106 107ติดตีนนี่จังเลย เข้าโค้งเข้าโค้งนี่โคตรมัน เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูภายในกันพี่นะ เดี๋ยวพามาดูภายใน กระจกไฟฟ้าพี่ ตัวนี้ เบาะสวยไม่มีขาด แอร์แบ็กครับพี่ ไมล์ 50,000 book service ครบ diff lock มี โฟวินชานะปกตินะพี่นะ ดูฟางบนได้เลย โอ้น้องป้ายแดงเลยแหละคันนี้ ใครได้ไปนี่คุ้มอ่ะ ดูน็อตตรงนี้ได้เลย นี่หัวยังไม่มีการขยับเลยนะ นี่แต้มจากโรงงานยังอยู่ครับ นี่สวยใสจริงๆพี่ดูติ๊กเกอร์ไม่มีการทำสีแน่นอนคันนี้ เดิมๆบางๆครับอ่ะ เดี๋ยวไปหวดหน้าเครื่องกันต่อ ดูหน้าห้องเครื่องได้เลย นี่ L น็อตไม่มีขยับแน่นอนนี่ชัดเจน ซื้อขายมันต้องชัดเจนพี่รถใหม่ขนาดนี้จะให้มีสะกิดมาหน่อยนี่ก็ไม่เอาแล้วนะ นี่ฝาโปร่งเดิมครับไม่มีการทำสีแน่นอนการันตีครับ นี่ น็อตไม่ขยับ นี่สวยงาม นี่เครื่องไม่มีการใช้งานหนักดูเครื่องได้เลยช้าๆเลยครับ นี่ ดูได้เลยเนี่ยแต้มเติมโรงงานยังอยู่ครบหมดอ่ะพี่จริงๆน้องป้ายแดงอ่ะป้ายแดงต้องมีเงินดาวอ่ะอันนี้ไม่ต้องดาวครับพี่ สตาร์ทเครื่องให้ฟังนะ เกียร์ว่างยังไม่ว่างชนกูนะ สตาร์ทแล้ว อ๋อนิ่งๆเงียบๆ ไม่มีไอไม่มีควันแน่นอนรถใหม่ขนาดนี้ไมล์แค่ 50,000พี่ ลองเหยียบดิเหยียบให้จำเลยนะ ให้ฟังเสียงเครื่องเลยไปเลย เป็นไง ดูควันดูควันมีไหมลองเหยียบดิ ไม่มีครับ เป็นไง ชัดเจนนะเดี๋ยวไปฟังราคากัน
อ่ะเดี๋ยวมาฟังราคากับเจ้ารีโวปี 2019 คันนี้พี่ หัวเดี่ยวโฟวินนะครับพี่นะรถไม่เคยบรรทุกหนัก ผมเปิดราคาให้ที่ 529,000 บาทราคาเงินสดนะพี่นะถ้าจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้ครับพี่จัดไฟแนนซ์ก็เครดิตดีผมจัดให้ฟรีดาวน์ได้อีก ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 8,000 ปลาย 9,000 84 งวดผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 อยู่ 72 งวดครับพี่ขึ้นอยู่กับคุณพี่เลือกเลยเนาะรถใหม่ๆน้องป้ายแดงออกป้ายแดงเนี่ยพี่ต้องกำเงินอย่างน้อยๆ 80,000 บาทเพื่อดาวแต่อันนี้ไม่ต้องดาวครับพี่ถ้าพี่มีเครดิตหรือเป็นพนักงานโรงงานนะครับพี่นะ ถ้าสนใจก็มาลองขับได้ที่ลำลูกกาคลอง4หรือโทรที่เบอร์ติดต่อ 0661622555 นะพี่นะน้องโอนะครับพี่นะ ย้ำเลยว่าน้องป้ายแดงครับพี่คันนี้ใครได้ไปนี่คุ้มนะครับพี่ดีกว่าเราต้องไปจ่ายเงินดาวยก2นิ้วบันไดข้างถ้าไม่ชอบแคลรี่บอยผมแกะออกให้ได้นะแต่ที่ผมอยากใส่แคลรี่บอยคืออยากให้รู้ว่าเฮ้ยรถมันไม่เคยบรรทุกหนักนะเว้ยเข้าใจนะพี่นะ